ลิกิมารุหนุ่มม.ปลายวัย 17 ปี ตัวเขานั้นมีแผลฝังใจในวัยเด็ก จากเหตุการณ์ที่ไปเห็นฉากของพ่อตัวเองกำลังทำอะไรกับคนที่ไม่ใช่แม่ของเขา แล้วมันส่งผลทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่สามารถสัมผัสตัวผู้หญิงได้ เพราะจะอาเจียนและคลื่นไส้อยู่ตลอด แต่ถึงแบบนั้นพระเอกมันก็มีแฟนนะ แฟนสาวของพระเอกมีชื่อว่าคากามิ เธออายุ 15 และอาศัยอยู่ห้องข้างๆ และตัวอากามิก็ยังมีน้องชายที่เป็นฝาแฝดของเธอด้วย น้องชายเธอมีชื่อว่าเคียว ไอหมอนี่มันชอบทำตัวห่างเหินหมกตัวอยู่แต่ในห้อง แล้วเวลาเจอหน้าพระเอกมันก็จะชอบมา skinship ใส่พระเอกอยู่ตลอด แล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งที่พระเอกกำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ และรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่บนตัวเขา พระเอกมันก็ลืมตาตื่นแบบง่วงๆเพื่อดูว่ามันคือใคร ก็พบว่ามันเป็นอากามิที่มามองหน้าเขา แต่เธอจะมาโผล่ในห้องนี้ได้ไง มันก็คงเป็นความฝันแหละ แต่ว่าทำไมตอนที่เธอมาลูบไล้บนตัวเขาเนี่ย มันถึงไม่รู้สึกคลื่นไส้เลยล่ะ และพอตื่นเช้ามามันกระชุ่มกระชวยมากเลย มันรู้สึกเหมือนไม่ใช่ความฝัน มังงะเรื่องนี้มันจะมีความขมๆนิดนึง แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองไปหาอ่านดู ชื่อเรื่องว่า Kimi Dake ga Hontou